They say truth is the first casualty of war.
พวกเขา บอกว่าความจริงคือเหยื่อราย แรกของสงคราม สวัสดีครับ ผมธีรวัตร G9 ผมชื่อนิวเกมเมอร์ ปฏิบัติการไวกิ้งดำไม่ได้ใช้งานอยู่แต่ใครล่ะที่เป็นคนกำหนดว่าอะไรคือความจริง
But who defines what's true?
Intel รายงานสเกียร์อย่าเชื่อทุกอย่างที่คุณอ่าน เกม Call of Duty Modern Warfare 3 part ที่ 4เอาละกำลังประกาศ
On board the plane are President Vorsevsky and his daughter Elena. The Russian president is flying to Hamburg to negotiate a peace treaty with NATO delegates.
อะไร มีข่าวของอะไร การประชุมสันติภาพที่ฮัมบูร์ก
Truth
ราคาความจริงเป็น เพียงเรื่องของมุม
is just a matter of perspective.
มอง นั่นละความเป็น
However, many Russians still blame America for the massacre at Zakhaev Airport.
จริงนั่นเอง การออกเดินทางภายในไม่กี่นาทีที่สนามบิน
The duty of every soldier is to protect the innocent, and sometimes that means preserving the lie of good and evil.
มอสโก หน้าที่ของทหารทุกคนคือการปกป้องผู้บริสุทธิ์ และบางครั้ง นั้นก็หมายถึงการรักษาคำโกหกของความดีและความชั่วไว้
That war isn't just natural selection played out on a grand scale.
สงครามไม่ใช่แค่การคัดเลือก โดยธรรมชาติที่เกิดขึ้น
But for now, it looks like the world may finally know peace.
ในระดับใหญ่นะโอ้ยเครื่องบินของใครนี่
The only truth I've found is that the world we live in is a giant tinderbox.
ความเป็นจริง เพียงประการเดียวที่ผมก็ คือ
All it takes
ที่พบคือโลกที่เรา อาศัยอยู่เป็น
is someone to light the match.
เหมือนกล่องไม้ขีดไฟขนาดยักษ์ เราเล่นเป็นสหพันธรัฐเซีย FHO อังเดรฮาคอฟ <laughs> ความวุ่นวาย
Team 2, lower deck is clear.
3 ตุลาคม 183032 นอังเดรคาคอฟ
Team 3, forward cabin is secure.
ตัวแทน FSO ของ
We land in Hamburg in 2 hours.
รัสเซีย 11 96 300 PU จุดบัญชาการ
Team 1 remain with the president until touchdown.
เอาละเราอยู่บนเครื่องบิน เฮ้ย มีเครื่องบินรบคุ้มกันด้วย แสดงว่าเครื่องบินลำนี้ เฮ้ย ประธานาธิบดีใช่ไหมนี่
Vasily's waiting for you, Father.
ประธานาธิบดีวอเซสกี้
He's expecting an answer from me.
วาชิ ลีกำลังรอคุณอยู่ค่ะคุณพ่อ เขากำลังรอคำตอบจากผม
I don't like him.
No one does.
ฉันไม่ชอบเขาเลย
That's why he's good at his job.
ไม่มีใครทำ แบบนั้น นั่นเป็นเหตุผลว่า ทำไมเขาถึงเก่งในงานของเขา
Will you tell him?
นะ
The truth.
คุณจะบอกเขาว่าอะไร
Stay with the president.
ความจริงไง
He has no choice.
เขาจะไม่ต้องการอยู่กับเขาไม่มีทางเลือก
I'm the president.
ผมเป็นประธานาธิบดีนะ
I'll see you at dinner.
ผมจะพบคุณตอนทานอาหารเย็นแล้วกัน อาหารมื้อเย็นโอ้โห เครื่องบินประธานาธิบดีแน่นอน
Mr. President.
ท่านประธานาธิบดีครับ
Vasily. Hello, Mr.
สบายดีไหมวาเซล
President.
สวัสดีครับท่านประธานาธิบดี สวัสดีครับท่านประธานาธิบดี โอ้โห มีบอดี้การ์ดทุกอย่างพร้อมหมดเลย เราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะประชุมอะไรหรือเปล่า เอาละ
Gentlemen,
สุภาพบุรุษทั้งหลาย
we have only two choices.
เรามีทางเลือกเพียงสองทางเท่านั้นคือสันติภาพหรือสงครามชีวิตหรือความตาย
Peace or war. Life or death.
เ พื่อประโยชน์ของ
For the sake of our children,
ลูกหลานของเรา เราต้อง แสวงหาสันติภาพกับโลกตะวันตก
we must seek peace with the West. President, now is not the time to appease our enemies.
ท่านประธานาธิบดี ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะเอาใจศัตรู
We destroy our enemies when we make friends with them.
ของเรา เราทำลาย ศัตรูของเราได้เมื่อเราเป็นมิตรกับพวกเขา
If we cannot end our differences,
หากเราไม่สามารถยุติความแตกต่างได้อย่างน้อยเราก็จุดๆๆนั่นคือเสียงปืน
at least... That's gunfire!
คนร้ายกำลังยึดเครื่องบิน ห้องนักบินถูกเจาะ ท่านประธานาธิบดีลงมาครับ ทีม3รายงานสถานะด่วน เรามีหน้าที่คุ้มกัน บ้าเอ้ย ทีม3รายงานตัวด่วน ทุกคนลงไปปกป้องประธานาธิบดี รหัสแดง ผมพูดซ้ำอีกครั้ง มันพังประตูเข้ามาแล้ว รหัสแดงก็คือ โอ้โห บอดี้การ์ด เราจะพาประธานาธิบดีไปยังห้องที่ปลอดภัย เอาละเราต้องมาเคลียร์กับพวกนี้ โดนปล้นเครื่องบิน
Kharkov, on me!
คาคลิปมากับผม ครับครับครับ โอ้โห เอาละ23 เมตร พบการต่อต้านอย่างหนักในห้องนักบิน ระวังด้วยเอ้ยนั่นไงโอ้โหเรามีแต่ปืนพกแต่ห้องมันอาวุธครบมือเลย เอ้ยก้มไว้คานลงมา สงสัยโดนนี่ สั่นสะเทือน เครื่องบินกำลังจะตก เอาละเปลี่ยนแม็กบรรจุใหม่ฟีด โอ้โหอยู่ข้างหลัง หลังเบาะใช่ไหม โอ้โหอะไรนี่แรงโน้มถ่วงโอ้โห เราดับเครื่องแล้ว ทำไมมันลอยได้นี่ เรากำลังสูญเสียระดับความสูง โลกกำลังหมุนหมุนติ้วติ้วโอ้โหมันก็ขึ้นมาบนบันไดจังหวะได้จังหวะด้วยโอ้โหของอะไรปลิวหมดยังมีอีกยังไม่จบยิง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  ไม่นิ่งเลยโอ้โห สายไปสายมา ทีม2ยึดห้องนักบินคืน พวกเขาจับลูกสาวเป็นตัวประกันในห้องเก็บสินค้าลูกสาวประธานาธิบดี ทีม3กำลังสำรองอยู่ครับเฮ้ยเก็บปืนเราเก็บปืนโอเคเราเก็บมาแล้ว มันยังโอ้โหโอเคปืนนี้ยิงดีอยู่ ทุกทีมมีผู้จี้เครื่องบินเพิ่มอยู่ที่ชั้นล่าง เฟเดอรอฟปกป้องประธานาธิบดีด้วย ทางนี้ครับท่าน เตรียมเข้ายึดห้องนักบินคพิษ โอ้ มันเอียนไปเอียนมานี่ ค่อยๆไปค่อยๆไปทีละจุดโอ้โหพวกนี้มันมาทางไหนนี่มันปลอมตัวมาเลยเปล่านี่ มันเข้ามาได้ไงวะเครื่องบิน มันผ่านรหัสมาได้ไง ท่านประธานาธิบดีท่านต้องอยู่หลังที่กำบังและก้มหน้าไว้ก้มต่ำไว้ ห้องเคลียร์แล้วยังเคลียร์ตรงไหนยังไม่เคลียร์เลย เคลียร์นะเก็บปืนมาไหม ประตูห้องนักบินถูกปิดแน่น รับทราบ โอเคเราเข้าไปยึด ท่านประธานาธิบดีเราต้องเดินหน้าต่อไปครับก้าวต่อไปเถอะฮาคอฟพวกเรากำลังถูกขับกลับจากห้องนักบิน พวกเราต้องอยู่กับกลุ่มครับท่านเราต้องไปหาประธานาธิบดีที่ห้องปลอดภัย เดินหน้าต่อไปครับท่านประธานาธิบดี ซอยข่อยแน่ซอยหนูแน่เฮ้ยเสียงลูกสาวประธานาธิบดีใช่ไหม ทำไมยิงโดนยากจริงๆ สโคปศูนย์เล็งปลอมหรือเปล่า ปลอดภัยแล้วลูกสาวปลอดภัยแล้ว พ่ออเลนาอ๋อลูกสาวประธานาธิบดีชื่ออเลนา เราต้องย้ายประธานาธิบดีไปที่ห้องปลอดภัยฮาคอฟ เนเดอร์ลอฟขยับตัวขยับไปขยับขึ้นไปต่อ โอเคเฮ้ย เหมือนเครื่องบินกำลังจะร่วงวะสัญญาณเตือนภัยเอายังมีเตรียมพร้อมรับแรงกระแทก เราจะโจมตีรอก่อนไม่โอ้โหเอาอะไรนี่เฮ้ย เอา ลงจอดฉุกเฉินแล้วนี่ โอ้โหสนามบินก็ไม่มีเอาขาดไปครึ่งท่อนแล้วเครื่องบินเฮ้ยโอ้โหดีนะ เราอยู่ตรงเรายังไปไม่ถึง นั้นอะ ท้ายอะไรนะท้ายเครื่องบิน ส่วนท้ายหลุดออกไปโอ้โหมีแรง damage มากระแทกใส่อีก สลบไปอาจจะสลบหรือเปล่าไม่รู้ ดูรับชมกันต่อไป เอาละ ฟื้นมาอีกรอบนึง เจอแรงกระแทกอย่างแรง ถือว่าโอเคหน้ามืดตามัวอ้าวเจอทีมของเราแล้ว พลเรือโท เลโอนิกปูด็อกกินมาเลยลุกขึ้นมาอาเจนฮาคอปเราต้องหาท่านประธานาธิบดีให้พบ ประธานาธิบดีหายไปไหนอะ เอาละเราต้องตามหาให้เจอให้เร็วที่สุด โอ้โหลงจอด ไม่ระเบิดก็ ถือว่าอันนั้นแล้วนะ ขาดไปครึ่งท่อนน่ะเครื่องบินน่ะ ไม่รู้ว่าประธานาธิบดีประเทศไหน พลเรือโท CMDR ชื่อออกทางรัสเซีย โอ้โหเราก็หน้ามืดอยู่เอาเจอทีมเราแล้ว จัดการให้ลูกสาวปลอดภัยและพาเธอไปในที่ปลอดภัย ฮาคอปมากับผมเราต้องหาท่านประธานาธิบดี ทุกทีมรักษาความปลอดภัยให้กับภาคส่วนของคุณเอแวกกำลังมา ทีม4รายงานประธานาธิบดีได้รับบาดเจ็บแต่อาการคงที่ ตอนนี้กำลังย้ายไปทีมของคุณแล้วเตรียมพื้นที่ให้พร้อมสำหรับการอพยพ ขยับต่อไปนะฮาคอปรับทราบ เอาละ โอ้ก็คือเราประสานกับ น่าจะทีมกู้ชีพทางอากาศให้ส่งเฮลิคอปเตอร์มา ยิงพลุส่งสัญญาณจากตำแหน่งของเราด้วย นั่น มันบานออกทางด้านขวาเอาละเรากำลังออกเดินทางแล้ว เปลี่ยนปืนก่อนโอเค AK47 นี้ละ ขอนไม้ขวางทางโอ้โหอ้าวโดนแรงระเบิดอีกโอ้ ยังเบลออยู่ เฮ้ยเสียงเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ evac มาแล้วรีบไปกันเถอะฮาคอป เราก็คือฮาคอปนี่เอง เอาละโบกมือ bye bye เป็นงานวันเด็กจนได้โบกมือ bye bye เฮลิคอปเตอร์ เหมือนส่งสัญญาณว่าพวกเราอยู่นี่ โอเค เฮลิคอปเตอร์กำลังหาจุด landing อยู่ นี่คือทีม4เรากำลังถูกโจมตีอย่างหนักและมียานพาหนะของศัตรูจำนวนหนึ่งเข้ามา ระวังด้วย ฮาคอปเราต้องเคลื่อนตัวแล้วท่านประธานาธิบดีไม่ปลอดภัย เราต้องการสนับสนุนอย่างเต็มที่ ทีม2รีบพาอารีนานำออกไปจากที่นั่นเจ้าหน้าที่คนอื่นๆรีบเข้าใกล้ตำแหน่งของประธานาธิบดี เรามาลุยกันเลยฮาคอป จัดไปเพื่อน สหาย <laughs> โอ้โห นี่มันรถอะไรเนี่ยรถตักดินหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เป็นเศษเหล็กเอ้ย กำแพงเหล็ก โอเคใช้เป็นที่กำบังสัก แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวได้เคลื่อนตัวไปข้างหน้าเฮ้ยมันมาแล้วนั่นไง ต้องยิงทีละนัดไม่ค่อยแม่นเลย มาเต็มเลย ก้าวต่อไปอย่าหยุด โอ้โห มันมาเต็มอยู่เลยลูกพี่ใจเย็นก่อน ยิงกดยิงกดไว้ระวังแนว โอเคเดี๋ยวเราจะย้ายไปทางซ้าย บางลงยังมันอยู่หลังรถใช่ไหมนะใช่หัวไหมนะไม่ใช่วะ ละนี่จะเป็นกล้องสโคปแบบคูณ 2ไม่ถึง อาจจะคูณ4ไม่2ก็4ละเดาเอาโอ้โห2ค่อยๆขยับค่อยๆขยับเฮ้ยวิ่งไปไหนจ๊ะ นี่ออกมาก็หมอบเปลี่ยนแม็กฟิต นี่เล็งสูงไว้ ขยับอีกยิงให้ตัวยิงให้แม่น ถ้าโดน damage โดนแรงมากนะนี่ ยิงโอเค ไหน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 เฮ้ย เอาละคานต่ำ ค่อยๆขยับ ทางซ้ายก็มี ทีมเราก็เอาละ ต้องมีสูญเสียกันบ้างเหรอวะ เข้าหัวโอ๊ยไม่โดน ค่อยๆขยับ เฮ้ย โผล่แล้วเหรอนี่ยิง2นัด3นัด เดี๋ยวเตรียมเคลื่อนตัว ยังเฮ้ยนั่นไงยังมีอีกโอเค ค่อยๆขยับไปที่จุดมาละอ๋อ ทีมเรานำแล้ว เราย้ายมาซ้าย หลังที่ cover เปลี่ยนแม็กใหม่บรรจุ นี่มันไอ้กรมทางหลวงหรือเปล่านี่มีรถเกต น่าจะเป็นพวกรถเกตพวกหิมะนะมั้ง หิมะตกนี่ ขนาดหน้าหนาวยังไฟยังลุกแบบแรงอ่ะ โอเคย้ายไปขวา เจ้าหน้าที่3นายเสียชีวิตบาดเจ็บหลายรายเรากำลังโจมตี ขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปเจ้าหน้าที่ทุกคนสถานการณ์ของเราอยู่ในชั้นวิกฤตความปลอดภัยของประธานาธิบดีถูกละเมิด Code black Code black แปลว่าอะไรวะ <laughs> กลับรหัสกลับเหรอ <laughs> รหัสดำหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นแหละ บนเครื่องบินยังเป็นรหัสแดงอยู่เลยอันนี้เปลี่ยนมาเป็นรหัสดำแล้วโอเค เขาเรียกว่าลดความรุนแรงลงได้ขั้นหนึ่ง ก็ถือว่ายังเสี่ยงอยู่ กำจัดพวกมันซะ เราทราบครับนี่ไง FSO เข้ามาแล้วยิงรัวๆยิงรัวๆเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์มาแล้วเอาละ เฮ้ยเจอแล้ว นั่นประธานาธิบดีครับ ท่านประธานาธิบดีเราต้องพาท่านออกไปจากที่นี่ ลูกสาวของผมอยู่ไหนเธอได้รับการคุ้มกันแล้วครับท่านเราต้องย้ายคุณออกไปเดี๋ยวนี้ก่อน รีบพาประธานาธิบดีเข้ามาเร็วโอเคเปิดประตู หาเคาะเปิดประตูเจอใครเจอมาคารอฟโอ้ไอตัวนี้นี่เหรอศัตรูของศัตรูคือมิตรแล้วมันก็ยิงเราหนึ่งนัด ไม่รู้ว่ายิงใส่ไหนนะ น่ายิงใส่ท้องโอ้เพื่อนเราชักปืนออกมาไม่ทัน เอาเฮ้ยมันจับประธานาธิบดีไปเรียกค่าไถ่แน่นอน เฮ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าโอ้โห ยิงหัวเรา เฮ้ยเรายังไม่ตาย คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร ใช่ครับ งั้นคุณก็รู้แล้วต้องการอะไร คุณบ้าไปแล้ว รัสเซียจะยึดยูเจทั้งหมด แม้ว่ามันจะต้องอยู่บนกองเถ้าถ่านก็ตาม ผมต้องการเพลงสรรเสริญพระเจ้า นายประธานาธิบดี คุณจะไม่มีวันได้มัน ผู้ชายทุกคนมีจุดอ่อนของตัวเองหาผู้หญิงคนนั้นให้เจอ ทุกทีมลูกสาวได้รับการรักษาความปลอดภัยทำซ้ำโอ้โหยิงเราตายซะงั้นเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ